ว้าต้นน่ะเขาเมาอยู่นี่ บอกไง
ยอดน้อยมาแล้ว
อ๋อต้นน่ะได้รู้แล้วได้ <laughs> แล้วดูแลงก็ยังมียอดหน่อไม้พี่น้องเลย ว้าเตอ บอกไงนะโอ้ยหันปะยอดมันบ่เอา หน่อไม้ไผ่ใหม่พี่น้องเลย อ๋ออ่อนคักกะลี่อัน อ่อนคักกะลี่ โอ้โถ หลายสมควรอยู่ได้ทั้งลมผมมีแต่แนง กับสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนบ่ว่าสิอยู่ภายในแล้วก็อยู่ต่างประเทศพี่น้องเลย มาพบมาพ้อกันมื้อนี้อยู่ป่าทุกคนเลย กะ สิพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เข้าป่าหาหน่อไม้กันพี่น้องเลยมื้อนี้ ตอนนี้พากันมาฮอดป่าเป็นที่เฮียบห้อยแล้วตอนนี้ กะนั่งเศร้าเมื่อยก่อนพี่น้องเลยย่างมาไกลไกลเพื่อสิฮอดนี่ก็ได้ เกือบจะเข้า ฮอดนะนะบ้านนากอยนะเพราะว่า หมู่บ้านของแม่น้องมินตานี่ต่อกันกับบ้านนากอยพี่น้องเลยจนฮอดไรอ้อยวันนี้มาเดินทางไกลแน่จังใดก็ฝากทุกคนค่ะมาเป็นกำลังใจในเด้อเนาะค่ะมาแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ อ่าเมื่อนี้มาหาหน่อไม้ฤดูแล้งหมอฮู้ว่าสิได้หรือบ่พี่น้องเลยเพราะว่า อ่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูแล้งแน่เนาะเฮาก็มาหาหน่อไม้กันวันเสาร์วันอาทิตย์พี่น้องเลย โอเคเพื่อบ่เป็นการซักซ่าเสียเวลาเข้าไปน้ำกันเลย มาฮอดแล้วพี่น้องเลย อยู่ในห้องนี่ก็มีน้ำเนาะอันนี้ก็ได้อ๋อ มีน้ำ พละเป้าไม้ก็ได้ ไปหาตามโกตามเล่าพละพี่น้องเลย หัวสิได้หรือบ่เนาะเข้าไปน้ำกันเลยเนาะมานี่ ติดตามเฮาส้มไปน้ำกันพี่น้อง <laughs> อ่าวันเสาร์วันอาทิตย์แหละ อ่ามีแต่ออกมาป่ามาเราตอนนี้ช่วงนี้พี่น้องเลย เพราะว่า อากาศมันร้อนแน่ก็เลยพากันมาแต่เช้าๆมานี่ จังใดก็ไปรอรุ่นน้ำกันเด้อว่าสิได้หรือบ่ได้เนาะ ฮ่าพี่น้องเอ้ย จะให้เบิ่งหน่อไม้เด้อบาดนี้ หน่อไม้อีสางอยู่คนเดียวนั่งเขาเมาอยู่พี่น้องเลย นี่เด้ หน่อไม้กับหน่อไม้บ่แม่นหน่อไม้ลายเนาะหน่อไม้บงอยู่ คิดว่าหน่อไม้ลายสิเนาะ สิให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งน้ำกันพี่น้อง หน่อไม้ละดูแรงป้าตะ นี่เด้พี่น้องเลย เป็นคักคัก เป็นคักกันเลยทุกคนเลย มาบาท โอ้กะลี่อันนี้ป้าตะ เป็นคักเป็นแน่หน่อไม้ก็ได้ โอ้ยหาหน่อไม้ก่อนพี่น้องเลย หาหน่อไม้แหนง แหนงมันก็เอาเบิด อ่านี่เด้ โอ้ คุณพี่น้องเลย ก็มีอยู่ได้แหนงเพิ่นก็ได้ ซองหาหน่อไม้พี่น้องเอ้ยซองหาหน่อไม้ หาหน่อไม้แล้วดูแรงเด้อมันนี่ก็ได้ พี่น้องมิตาเห็นหน่อไม้แล้วพี่น้องเอ้ยนี่ เห็นหน่อไม้แล้วบัดนี้ เห็นหน่อไม้อีกแล้วทุกคนเห็นดิ อ่า ถือว่าใหญ่สมควรอยู่ได้พี่น้อง โอ้ ปลาก็โอ้พกปลาก็ได้ ดินทรายคักๆนะพี่น้องเลย อ้าย ดินทราย ใหญ่สมควรอยู่พี่น้องเลย หากะ เลาะมาล้นเติบแล้วพี่น้องเลย วันนี้ก็มากับป้าสองคน หามาไก่สมควรอยู่พี่น้องเลยมื่อนี้ เขามาป่าลึกสมควรอยู่ มาหาทั้งไรอ้อยมื่อนี้เนาะ เมื่อก่อนนะหาอยู่แคมป์ห้วยใกล้ๆเทียง เดี๋ยวใส่เบิ่งหน่อไม้พี่น้องเลย นี่เด้ ถือว่าได้หลายสมควรแล้ว แต่ก็ยังสิหาเลาะไปเรื่อยๆอยู่พี่น้องเลย หาเลาะไปเรื่อยๆอีกก่อน วันนี้พาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เขาป่าเขาเล่าพี่น้องเลย <laughs> หาชมภาพบรรยากาศอยู่ป่าเด้อวันนี้เนาะ ก็ มาหาหน่อไม้กันพี่น้องเลย มาหาหน่อไม้ช่วงฤดูแล้งเนาะ ช่วงฤดูแล้ง พอดีว่าฝนตกลงมากับหน่อไม้ก็ออกแน่ทุกคนเลยก็พอได้อยู่เนาะหาก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นแหนง แหนงหน่อไม้ เด้พี่น้องเลยตัวนี้ก็ได้ อันนี้ก็แหนงคือกัน ออกตามลำเพิ่น หาไปเรื่อยๆเมื่อนี้ ลูกสาวบ่ได้มานำมาเนี่ย ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเลย ฮ้อนแท้ฮ้อนว่าเนาะ โมโหว่าเขตอื่นฮ้อนคือกันหรือบ่หรือจังใด หน่อไม้ไผ่ใหม่พี่น้องเลย อ๋ออ่อนคากะลี่ อ่อนคากะลี่หน่อไม้ไผ่ใหม่ ไม่เด้พี่น้องเลย อ่าตึก นี่เลยเนาะ โอ้ อา ผู้ใดมักหาหน่อไม้พี่น้องเลย กดไลค์กดแชร์รัวๆให้นี่เด้อเนาะ อ้าหน่อไม้ไผ่ใหม่อ่อนคักคักพี่น้องเลย สุดยอดเลยแบบนี้ คักคักคัก โอ้ยพี่น้องเลย มาหาหน่อไม้กับป้ามันนี่ก็ได้ ผลเต็มกระตาแล้วเพิ่น ว้าต้นหนักเขาเมาอยู่นี่ มากไง
ยอดน้อยมาแล้ว
อ๋อถนนเดลูเลเด <laughs> แล้วดูแลเห็นก็ยังมียอดหน่อไม้พี่น้องเลย ป้าเตอ บอกไงนะโหหันปะยอดมันบ่เอา
นะคะ
โหเลียวไปทางนั้นก็นั่งขมเมาอยู่พี่น้องเลยโห ป้าเตอไปเอาก้อนบาน เอาหน่อไม้ก้อนบาน
โอ้เห็ดเฮ้ยกินแกงไม่ได้หมด
<laughs> โอ้ย ว้าตัวพี่น้องอันนี้เดี๋ยวเขามาโหลด กดไลค์กดแชร์รัวๆให้ในเด้อทุกคนป้าโต เห็นเรื่อยๆยอดมันนี่ เห็นเรื่อยๆเห็นเรื่อยๆคือสิบอยากเมื่อละบาด อยากหาไปเรื่อยๆละบาด อ๋อตะ คักคัก โอ้ย
เสียโอ้
เลยพี่น้องเลย อ๋อตะ คักกะลีนี่เนาะ มันเป็นก่อน้ำมันไผ่ใหม่พ่อ
ไปห้องตายบ้าน
อ้าวยังควันทอดอยู่บ่ห้องหมูตายนะ เออ โอ้ยนางขาวเมาอยู่อันคากะลีน โอ้โธ่ โอ้ยอดนี่กับพ่อแกงแล้วพี่น้องเลย คากะลีนั่น โอ้ ออกมาแล้วก็ได้ อ๋อ หาหน่อไม้เข้มไรอ้อยพี่น้องเลย เดือดไรอ้อยกัน เออออกมาแล้วบาทนี้พี่น้องเลย <laughs> โอ้เต้า ป้าเราได้เต็มกระตาเนี่ย นี่แต่ยอดใหญ่ๆ
หลำแท้
นี่แต่ยอดใหญ่ๆพี่น้องเลย
น้อยก็มี
โอ้ของเฮากัน นี่แต่แนง
ไม่เพิ่นก็เอามากินแค่ ซับเอา
<laughs> อ่า
เอามาไม่กันเลย
อ๋อนี่ยอดขาวลายเลย
โอ้เสียยอดมันเป็นไง
โอ้
แต่ยอดได้ทางลม
เต็มกระตาเนี่ย ของเฮานี่ผัดแนงลาย
แต่ยอดทางลมกินไม่เข้า
ไม่แต่แนงมาได้ค่ะนะเห็นดิ
เนี่ย
เต็มกระตาคือกัน
มันจังอ่อน
หน่อไม้ไผ่ใหม่นะ อ่า
คือย่ำเลยคือย่ำผลอยู่ได้คุณน่ะ
คือยามฝนอยู่เนาะ
พูดเลย
โอ้มีแต่ยอด
โอ้อ่างก็ไม่ก็
<laughs>
คนปวดจะมาหาน้ำก็
อยู่ห้วยข้อ
บอกเขาไม่เขาสิมาหานะ
อันนี้เป็นหวยข้อเอาไหมอันนี้เป็นไรอ้อยอันนี้ ว้าริมไรอ้อยเลย
เอ๊ะทำไมก็ได้
อืม
ป้าคือ บ่ปอกบ่ชอมก่อนจังเมื่อเป็นหยังอันนี้
อืม จังหวะนักว่ะ
โอ้โทษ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 
ตอนนี้มาฮอดเถียงหน้าเป็นที่เฮียบห้อยแล้วพี่น้องเอ๋ยป้าแดดกระแดดแท้แดดว่า จนไม่ได้ถ่ายคลิปพี่น้องเอ๋ย <laughs> อ่าไปตั้งแต่เช้าๆเนาะไปหาหน่อไม้ไปกับป้าสองคนพี่น้องเอ๋ย ก็ถือว่ามาสมควรอยู่มั้นี่ มาเถียงกับโบเห็นภัยทุกคนเลยเพิ่นคือคือซีเมนข่าวบ้านเบิดพ่อกับลูกเพิ่น อากาศฮ้อนฮ้อนเนาะย่างมาน่ะป้าต้นจนบ่อยากฮอดเถียง ตอนนี้มีแห้งมาแน่แล้วน้อยหนึง <laughs> อ่าไปหาหน่อไม้พี่น้องไงวันอาทิตย์เนาะวันนี้ก็ได้ เดี๋ยวเฮาเสียนะ อาซีเอาหน่อไม้มาให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งน้ำกันทุกคนเลย ว่าสิหน่อยสิหลายส่ำใดเนาะ เอาอันนั้นลงมาให้แม่หน่อยนะ เอาอันนั้นกระซ้ำเด้อ ยังแต่เอื้อยเกี้ยงเอาอ่ามินตาก็พอเพิ่นเข้าบ้านพี่น้องเลย มากับมาแวะเถียงป้ามีมากินนี่ก็ได้ นี่เด้หน่อไม้เฮาก็ได้พี่น้อง ได้หนึ่งกระตา มาอันเถียงป้ามีแล้วก็มาอันน่ะ คนเอาหมักทั่วให้น้ำแน่นี่เด้เนาะ นี่พี่น้องเอ้ยป้า อันนี้น่ะใหญ่กว่าโม <laughs> ใหญ่กว่าโมในกระตากระตานี่ก็ถือว่ามานสมควรอยู่ทุกคนเลย นี่เนาะ อ่าเดี๋ยวห้าสิทองหน่อไม้ก่อนพี่น้องเลยโซ่ก่อนมานี่ โซ่หน่อไม้ก่อนจักบาทว่าได้หลายได้น้อยอ้าหมกเพชรก็มีเนาะ โอ้โถ หลายสมควรอยู่ได้ทั้งลมไปมีแต่แนง มาหอดเทียงหน้าเลยเย็นคักกว่านี้พี่น้องเลย ปตอนนั้นนะ ย่างมาแต่ป้านะป้าย่างมากับบ่อยากฮอด กินแกงหน่อไม้ยามเที่ยงเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ สิแกงหน่อไม้กินเที่ยงก่อนบ่ได้เฮ็ดหยังดอกพี่น้องเอ้ยกลางเว้นนี่มันแดดเนาะ มันแดดแห้งค่ะนะ กลางคืนก็เพื่อจะได้รับป๊าบ โหดว่าฮ้อนแท้ฮ้อนว่า เมื่อคืนนี่นอนอยู่หน้าได้พี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี่ บ่มีพัดลมแล้วก็บ่มีอย่างเลยเนาะนอนแบบอากาศธรรมชาติเลย เฮาปอกก่อนละสิจังสิไปแกงมื้อนี้กินแกงหน่อไม้น้ำกันเด้อทุกคนเลย พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่อยู่ภายในหรือว่าอยู่ต่างประเทศเนาะกินแกงหน่อไม้น้ำกันเด้อมานี่พี่น้อง อยู่เถียงนาน้อย <laughs> เถียงนาน้อยคอยแล้วแล้วเด้อพี่น้องเลย บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งตอนแกงซ้ำมาขั้นตอนกินเลยทุกคนในเมื่อยแห้ง เป็นจังใดแกงหน่อไม้นี่คือเมื่อยแห้งแท้กินเบิ่งคักๆก่อนจักบาท
หน่อไม้สดยามแลง
คุณทางนั้นก็นอนอยู่ <laughs> เป็นจังไดแซ่บบ่
แซ่บ มาเด้อมาเด้อแกงหน่อไม้ตอนเที่ยง อืม
บ่มีแนวใส่นะ
วันนี้ผักกระเยงหอมเนาะ
ใส่อันน่ะผักขะแยะ บ่ฮู้ว่าทางฝั่งไทยเพิ่นเอิ้นคือเฮาหรือบ่ผักขะแยะ
เป็นคือกันนั่นแหละ
มาเด้อมาเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย เบิ่งซิมมันก่อนเป็นจังไดยังบ่ได้ซิมซ้ำเจ้าของ ทางนี้กินละ
แซ่บ
เนี่ยกับแก้มก็มีหลายๆในมื้อนี้นะ ผักบง หมักทั่ว หมัก
มีแต่ผักแวนเนาะ
หมักทั่วบ่ก็บ่ได้ตำ มาเด้อพี่น้องเอ้ยบาดนี้โอ้ยฮ้อนแท้ฮ้อนว่า เสียงจักจั่นก็ฮ้องหยวดๆอยู่
แกงหน่อไม้สดยามแลง ของหายากกินแซ่บของหายาก
ข้าก็ได้เสียงจักจั่นนะเนาะ มาเด้อมาเด้อมากินข้าวน้ำกันพี่น้องเลย น้ำตากันนอน
คือบุเกียวปานใด
ตำมาเลย
ได้มกอยู่บ่ ว่าหน่อไม้ได้มกอยู่บ่
เฮ้ย ย่างมาแต่ปลาเกือบบ่ฮอดพี่น้องเลย มันฮอดแห้งเนาะใครแต่มีลมอยู่ได้มื้อนี้ ลมก็ลมแบบมันฮอด
เป็นไง
ต้มปลาไปเอาลงมาแล้ว โอเค พี่น้องเอ้ยสำหรับเมื่อนี้เนาะคลิปนี้แม่น้องมิตาก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณหลาย ๆ เด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนที่เข้ามาติดตามรับชม แล้วก็ให้กำลังใจตลอดมาพี่น้องเอ้ยต้องขอขอบคุณขอบคุณหลาย ๆ เนาะ ขอให้ทุกคนจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อตลอดปีใหม่ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวง เอาไว้พบไว้พ้อกันในอีกคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สบายดีสบายดี